สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการ ดูแพะหลวงพ่อลัดวัดหนองกระบอกนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือแพะหลวงพ่อลัดเนี่ย พุทธคุณ นะครับผมก็คือหนึ่งเลยนะ ช่วยกันคุณไสยพวกไสยศาสตร์อะไรพวกนี้ครับผมกันของนะครับผมสองก็คือหนุนดวง ใครที่ยังดวงตกอยู่พวกนี้ก็คือใช้แพะหนุนดวงได้ครับผมสามก็คือเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์นั่นเองครับผมสี่ก็คือค้าขายค้าขายของอะไรพวกนี้ครับผมค้าขายดีมากครับผม ห้าก็คือเหมือนกับโชคลาภเราจะมีพวกลาภลอยอะไรพวกนี้ครับผมประประมาณนั้นครับผมอ่าหลักหลักของการดูนะครับเดี๋ยวผมจะ เราจะสอนในคลิปกับผมแต่ตัวจริงเนี่ยผมต้องพูดไว้ก่อนว่าตัวจริงแพะหลวงรัฐนี่หายากมากนะครับเพราะว่าแพะชุดหนึ่งเนี่ยแกะแค่ สองร้อยถึงสามร้อยตัวนะครับผมไม่ไม่ได้เยอะแบบเป็นพันเป็นหมื่นเหมือนกับเหรียญปั๊มพวกนั้นนะครับผม อ่ามาครับผมวันนี้วันนี้เราจะมาสอนอ่า แพะหลวงพ่อลัด วัดหนองกระบอก อันนี้เป็นศีลต่อจากคลิปที่แล้วนะเป็นศีลเขาเรียก ท้องย้อยเขาเผือก อ่าคลิปที่แล้วเป็นท้องย้อยเขาดำนะครับ อ่าวันนี้เราจะสอนวิธีดูเขาเผือกกันมั่ง อ่าอันดับแรกอย่างที่ผมบอกนะ หนึ่งดูศีลก่อนศีลอะไร อ่าเห็นไหม อันนี้คือศีลท้องย้อยใช่ไหมท้องย้อยแต่เป็นเขาควายเผือกอ่า หลักหลักเขาควายเผือกกับ หลักเขาควายดำในพิจารณาต่างกันนะ เขาควายดำเนี่ยจะดูง่ายกว่าเพราะว่าไขมันชัดเจนไง มันคนละสีกันอ่านี่ เขาควายเผือกลองดูเขาควายเผือกบ้าง อ่ะ อันดับแรกรู้ศีลแล้วนะอันดับสองก็ดูคราบไขอย่างที่ผมบอกที่สอนไปนะครับผม อ่าดูคราบไขของผมไปไหม มันจะนวลนวลเห็นไหม นวลนวลนำซอกใช่ไหม เป็นฝ้าขึ้นมาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ครับเห็นไหม อืมนี่ เดี๋ยวผมบอกนะ อ่าเห็นไหมมันมันมันถ่ายไม่ ไม่ค่อยชัดนะครับผมเพราะว่า เพราะว่ามันเขาขาวควายเผือกไงเขาควายเผือกคือมันจะกลมกลืนไปกับ กลมกลืนไปกับอ่ากลมกลืนไปกับสีของเขาควายเผือก อ่าสีของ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 เนื้อเอาไหมไหมแต่ก็ยังมีอ่านี่ซูมให้ดูชัดๆแต่ก็ยังรับก็ยังมองเห็นอยู่ครับยังมองเห็นอยู่อ่าเห็นไหม จะมีฝ้าฝ้าไหม มีฝ้าฝ้า ไหม ไม่มีฝ้าฝ้าผมบอกไงฝ้าเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหมน้ำตาลน้ำตาล เหลืองขุ่นๆนะแม่ดูดู เห็นไหมดูดูได้ดูคนดูไหม เห็นไหมเห็นไหม อืมอืมฮึ นี่ดูตรงตาตรงตาคุณดูตรงตา ดูตรงตา มองไม่เห็น <laughs> นี่มองไม่เห็นนะเออแบบนี้แบบนี้ก็ชัดเหมือนกันนี่ก็ชัดเหมือนกันไหม ดูดูตรงตาไหม เป็นก้อนเลยไหมก้อนเลยไหมบอกใช่ไหมเห็นไหม อ่าคุณดูเป็นก้อนเลยไหม นี่ดูตา อ่าการเป็นก้อนเลยครับผมเห็นไหมเป็นก้อนเลยไหม เป็นฝ้าเป็นคราบ ไขอะไรขึ้นเลยไหม ไม่ดูตรงเขามันดูดูดูตรงหัวมัน ไม่หัวเขาเห็นไหมเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม อ่าเห็นไหมเห็นไหมอืม แล้วคุณดูรอยเครื่องมือเห็นไหมอย่างนี้อย่างที่ผมบอกอ่าดูไขเสร็จไหม ดูไขเสร็จแล้วเดี๋ยวดูได้ไหมตรงหางใช่ไหมเห็นไหมครับ ตรงหางนี่ไขขึ้นปุ๊บเลยนะ อ่าดูรอยเครื่องมือใช่ไหม ข้างหลังนี่ อ่าเราจะดูเห็นไหม อ่าคือครับเห็นไหมครับข้างหลังนี่เป็นรอยเลื่อยฉลุเห็นไหมอ่า แล้วคุณดูรอยเครื่องมือที่เขาใช้ ไหม มันจะเห็นไหมมันจะไม่เสมอกัน ไหมคุณดูเข้าใจไหม รอยเครื่องมือไหม เห็นไหมดูรอยดูรอยไหม มันจะไม่เนียนนะไหมครับผมอันนี้คือเขาใช้เครื่องมือยุคโบราณใช่ไหม อ่า ดูรอยดูรอยเครื่องมือไหม ของเก๊ทำไม่เหมือนครับทำไม่ได้ทำทำไม่ได้ไม่ไม่เหมือนกันใช่ไหม คุณดูรอยข้างในข้างในเห็นไหม เลื่อยฉลุเลื่อยใช่ไหม อ่า คุณดูไหมไหมคุณดู คราบฝ้าคราบไข อ่า อือฮึ เห็นไหมครับคุณดูคุณดูไหมรอยเครื่องมืออ่า คือมันดูง่ายอ่ะผมบอกเลยไหมเห็นไหม อ่าดูดูความเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติ นี่เห็นไหมเศษที่เขาคว้าเห็นไหม เศษที่เขาคว้านี่ยังยังไม่หมดเลยยังยังยังอยู่ติดเลยไหม อยู่ติดกันเลยเนี่ยเห็นไหม นี่ ลองกันดูคนดูนี่ มีไหม ที่เขาเซาะอะไรพวกนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมดูรอยดูรอยดูรอยเครื่องมือ อ่า อืมไป ดูดูดูรอยฮะดูรอยดูรอย ดูริ้วรอยเลยพวกนี้เครื่องมือ ไม่ได้ยากครับผมแพ้เนี่ยผมบอกว่าจริงๆนะถ้าเกิดเรารู้หลักนะ เล่นไม่ได้ยากเลย เห็นไหมครับเห็นไหม อ่าดูริ้วรอยอ่าแล้วดูอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอ่าสองตัวดูคุณดู คือเป็นช่างคนเดียวกันแกะ คือช่างเขาเรียกว่าช่าง อ่าช่างปราโมท พนัสนิคมอ่าเป็นผู้เป็นช่างที่แกะท้องย้อยให้กับหลวงพ่อรัตน์ ไอตัวเมื่อกี้ขาวดำเขาก็แกะนะครับผม อ่าทางเราก็ก็แกะ อันนี้เป็นเขาเผือกคนดูการแกะของเขาฮะเห็นไหม อ่าเห็นไหมคุณดูมันแกะ ดูเหมือนกันไหมอ่า คืออันนี้แหละเขาเรียกว่าลายมือช่าง ก็เหมือนกับลายมือคนเราครับ คือคนเรามันลายมือเมื่อเขียนเขียน คือมันจะต้องมีมันจะต้องเหมือนกัน คล้ายๆกัน แต่ไม่เหมือนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมคุณดูคุณดูวิธีการวิธีการผ่าผ่าขาไหม ผ่าขาไหมเหมือนกันเป๊ะ ดูการขึ้นขึ้นเนี่ยใช่ไหม คุณดูวิธีการขึ้นโครงขึ้นโครงไหมเนี่ย เนี่ยคุณดูวิธีการขึ้นโครงตรงขาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคุณดูตรงขานี่ อุ้ยร่วง คุณดูตรงขาเนี่ยเห็นไหมมีเขาเขาขึ้นโครง ไหมขึ้นโครงจากขาเหมือนกัน ตรงนี้ก็ขึ้นโครงจากขา อ่ะคุณดูวิธีการขึ้นโครงไหม ไหมคือมันจะเหมือนเหมือนกันนะครับผมคือช่างคนเดียวกันแกะ อ่ามันเหมือนกันมันเหมือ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 นกัน สองตัวนี้ก็คือ คือช่างคนเดียวกันอ่าใช่ไหมคุณดูดูดูขา เหมือนกันเหมือนกับลายมือคนเราเลยครับ คือมันต้องมีมันต้องคล้ายกันแต่ไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะว่านี่เป็นงานศิลปะ มันไม่ใช่เหรียญปั๊มครับผมอันนี้อันนี้เป็นงาน handmade นะแต่ว่าจะมีอะไรคล้ายๆกัน ไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เห็นไหมแต่คล้ายกัน อ่านี่แหละ เขาถึงเรียกว่าวิธีการขึ้นโครง อ่านี่ผมบอกไปวิธีการขึ้นโครง เดี๋ยวผมจะสอนไปเรื่อยๆเอาเอาให้แกว่า ให้ดูแบบว่าให้ชำนาญไปเลย จะได้ไม่มีใครมาต้มเราได้ อ่า หาไหมคุณดูคุณดูครับไข่ไหม มีเหมือนกันทุกตัวครับผมแพะพวกนี้ อ่าดูดูคุณดูเห็นไหม อืม เล่นไม่ยากผมบอกว่าแพะเล่นไม่ยากครับอันนี้เป็นสินนิยมอันดับหนึ่งนะของหลวงพ่อลัดนะ เป็นสินนิยมอันดับหนึ่งก็คือแพะท้องย้อย เขาเผือกจะมีราคาสูงกว่าขาวดำอ่าประมาณ หนึ่งเท่าตัวประมาณประมาณนั้นผม แล้วสินนี้เป็นสินที่หายากมากนะครับไม่ค่อยมีครับมีน้อยมาก นี่ผมได้มาผมเรียกผมสมัยก่อนผมมีอยู่ห้าตัว ตอนนี้ก็แบ่งพรรคพวกไปหมดเกือบหมดแล้วครับเหลือเหลือสองตัวเองครับผมนี่ตัวนี้ อย่างที่ผมบอกนะใครมีสวยๆแล้วจะเอาออกให้ผมอะก็ส่งมาได้เลยครับทางไลน์ ทางเบอร์โทรส่งรูปมาดู ถูกใจผมเช่าหมดนะครับผมผมไม่ ผมดูผมชอบผมเช่าหมด ใครว่ากรีดแท้ไม่เป็นไรตาผมเท่านั้น ใช่ไหมคุณดูอ่าโอเค โอเคครับสำหรับคลิป แพะท้องย้อยเขาแพะเผือกก็จบเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวจะสอนต่อไปครับเรื่อยๆครับผม